ทุกคนคนนี้แฟนเจ๊
เอถามทุกคนได้เลยค่ะ ว่ามีนไม่มีแฟนจริง ๆ หรือเปล่า
อย่าจ้องกูนอนได้ไหมเดี๋ยวแผนก็แตกพอดีหรอก โอเค
สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม SDT กลับมากันแล้วนะครับกับรายการแกะตัวอย่างเป็นต่อกับเป็นต่อ EP ที่ ยี่สิบห้า ครับผม ก่อนไปแกะตัวอย่างรบกวนเพื่อนๆกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ
สัญญากับเจ๊ก่อนว่าถ้าเจ๊บอกความจริงทุกคนจะช่วยเจ๊ใช่ไหม
เจมินนะครับมาขอให้สาวๆช่วยเหลืออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ ที่สุดแล้วเราก็รู้ครับว่าให้ช่วยโกหกนั่นเอง โกหกเรื่องอะไร
ทุกคนคนนี้แฟนเจ๊
เอถามทุกคนได้เลยค่ะ ว่ามีนไม่มีแฟนจริง ๆ หรือเปล่า
เจมินเนี่ยไปจีบกับผู้หญิงคนหนึ่ง <laughs> ไม่รู้ทำไมวุ่นวายอยู่กับเรื่องผู้หญิงก็ไม่รู้นะฮะ แรกๆก็มีเรื่องผู้ชายตอนนี้ก็เป็นเรื่องผู้หญิงอีกแล้วเดี๋ยวผู้หญิงผู้ชายวนๆอยู่งี้ตกลงเจมินแกจะเอายังไงกันแน่เนี่ยแต่ที่สุดแล้วเนี่ยแกก็พยายามให้ทุกคนเนี่ยช่วยโกหกว่าตัวแกเองยังไม่มีแฟนนะครับเหตุการณ์จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราต้องไปลุ้นกันครับผม
เดี๋ยวพี่มานะจ๊ะ
อย่าจ้องกูนอนได้ไหมเดี๋ยวแผนก็แตกพอดีหรอก โอเค
ส่วนอีกฉากหนึ่งเป็นเรื่องราวของพี่วอกแต่งสาวครับแต่งหญิงมานั่งคุยกับน้องคนหนึ่งกับผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็ลุกไปหาพี่จวบแล้วมองพี่จวบว่าพี่จวบเนี่ยมึงอย่ามองกูแปลกๆหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวแผนจะแตกแผนเป็นแบบไหนกันแน่เนี่ยเราต้องมันคิดกันครับผมผมว่าไม่มีอะไรนะอยากได้สาวคนนี้แน่นอนมีอยู่เรื่องเดียวนี่แหละคงไม่เป็นเรื่องอื่นแต่ปรากฏว่าจังหวะนั้นพี่อู๊ดกับพี่ยมเดินเข้ามาฮะ
อืม สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ไอ้จวบขอเมนูหน่อย ครับบอส
มันจำกูไม่ได้เหรอวะ
มองหน้ากันอย่างดีทักทายกันด้วยนะฮะแต่ทักทายเหมือนไม่รู้จักกัน <laughs> พี่ยมจำพี่วอกไม่ได้เหรออันนี้น่าจะตัดทิ้งไปได้เลยนะครับพี่ยมอาจจะรู้แผนตั้งแต่แรกแล้วครับแรกสุดเลยว่าพี่วอกจะทำอะไรก็เลยเข้ามาเพื่อดัดนิสัยหรือทำอะไรสักอย่างนึงเนี่ย ป่วนนะป่วนนะอีกแบบหนึ่งคือไม่รู้หรอกแต่มาเจอมาเจออยู่ตรงนี้รู้เป็นพี่วอกนี่แหละแต่แกล้งทำเป็นไม่รู้จักตอนแรกเฉยๆแล้วค่อยมาอำภายหลังนั่นเองอ่าไม่แน่นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะสรุปแล้วพี่วอกจะทำอะไรกันแน่เจมินจะมีสาวจริงไหมเออมีสาว <laughs> มีแฟนใหม่จริงไหมหรือยังไงคงต้องไปติดตามตอนมันฉายจริงครับผมทั้งหมดนี้คือการแกะตัวอย่างของเป็นต่อ EP ที่ ยี่สิบห้า ครับคิดเห็นยังไงแตกต่างไปคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา และทั้งหมดนี้คือ SDT สวัสดีครับ
Wanna keep moving, keep my head up when I act. Head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams.